สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า ทุกคน มาแล้ว กินส้ม เดี๋ยววันนี้เขาดอกไม้มาให้ ได้อีกหนึ่ง มาใหม่อันนี้ มาสักพักนี่เอง เป็นหมดดอกกุหลาบ ก็สวยงาม ดอกนี้ก็ยังอยู่ยังไม่โรย ยังแข็งอยู่เลย ยังสวยงาม ออกไปข้างนอกไม่ได้ตอนนี้ตอนเราต้องระวังโควิด กินค่ะวันนี้ป้ากินข้าวแล้ว กินกับต้มจืด ไปเอายามาวันนี้ไปเอายาไอ้นี่มาค่าฮอร์โมนในตัว ต้องกินถึงห้าปีอ่ะ อืมไปเอายามาเสร็จแล้วก็ ลงรถก็เออไม่สบายพอไปซื้อยาไปเอายามาแล้วก็เลยไปซื้อลิปสติกมาทาแท่งชอบจังเลย ในบูธ ลิปมันลูกสาวบอกดีเขาส่งภาพมาให้ดูวันนี้ไปดูไปได้มาแท่งหนึ่งสีไม่ค่อยสวยว่าจะเอาสองแท่ง แล้วมาแท่งเดียวก่อนใช้ดีอยู่ ปากไม่แห้งอืม เดี๋ยวถ้าเดี๋ยวทาอันนี้เดี๋ยวถ้านั่นจะไปดูอีกแท่งหรือสองแท่ง แท่งละแปดปอนด์ฟ้า อืมใช้ดีอยู่ แล้วก็ ตอนนี้ไม่ได้ไม่ได้ออกไปไหนไม่กล้าออกไปไหนไง เพราะเราต้องดูแลตัวเอง อย่าให้ติดโควิด ก็ทำในบ้านเออเห็นดอกไม้สวยๆด้วยแหละก็เลยทำอยากให้ได้เห็นดอกไม้กันเดี๋ยวถ้าโรยไปแล้วเราก็ไม่ได้แล้วภาพนี้ไม่ได้แล้ว แล้วดอกเนี่ยเขาไม่ทำบ่อยไง เนี่ย เขาไม่ทำบ่อยเพราะว่าคนไม่ค่อยนิยม นี่เขาทำไว้ขายวัยรุ่นวัยรุ่นกันนะนะ เมื่อเมื่อวันเลนไทน์เมื่อวานเนี้ย อืมเนี่ย ป้าคะวันนี้เมื่อเช้านี่กลับมาจากเอายาก็เวียนหัวงงหัวก็เลยนอนนอนแล้วลุกขึ้นมาก็มาอุ่นกับข้าวกิน กินเสร็จแล้ว ก็เลยเดินไปเดินมาไม่รู้จะทำอะไรถ้าทำวิดีโอสัก สักเทปสักคลิปหนึ่งที่วันนี้ อืม ว่ามันดีบาง บางเวลาดีก็ดีดีนะบางเวลานั่นอะเราก็จะเวียนหัวงงหัว ไม่แต่ไม่ไม่ค่อยมีแรงนะ ค่อยมีแรงแล้วก็ใจสั่นอะไรอย่างเงี้ย อืม บอกละเดี๋ยวจะกินไม่อยากกินเปรี้ยวมาก ก็ลองชิมก่อนถ้าเปรี้ยวเราก็ไม่กิน จะจะพยายามไม่กินเปรี้ยวแล้วก็ไข่ก็ยังไม่กินตอนนี้ เป็นไงทุกคนสบายดีเหงากันอะอยู่บ้านที่เนี่ย ที่อังกฤษนะนะอยู่อังกฤษ ที่เมืองไทยเขาก็เริ่มเริ่มเปิดล็อกดาวน์แล้ว นี่ที่ป้าอยู่นะที่ป้าทำงานนะเขาเห็นเขาว่าจะเปิด เมษานี่ละมั้งเขาว่าจะเริ่มให้เปิดแล้วตอนนี้โรงแรมเปิดแล้ววันนี้วันวันแรกโรงแรมเริ่มเปิดแล้ว อืม เริ่มสตาร์ทเปิดเป็นที่ที่แล้วก็ เดือนเมษาเนี่ยเขาให้จะให้เปิดร้านอาหารร้านกาแฟ อืมป้าคงยังไม่ได้กลับไปหรอก เพราะยังเป็นอย่างนี้ยังแพ้ยาบ้างอะไรมั่ง อยู่ ยังงงหัวเวียนหัวอยู่ไง แล้วแผลยังไม่หาย ป้าต้องไปหาหมอ เขาก็ยังจ่ายให้อยู่แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอยู่ได้อืม อยู่ได้สบายสบาย นะ เดี๋ยวให้แข็งแรงหน่อยแผลหายแล้วก็เดี๋ยวไปทำ ตอนนี้เราต้องระวังเดี๋ยวแผลฉีก เขาไม่ได้เย็บนะที่เนี้ยเขาไม่ได้เย็บไม่ได้นั่นเขาใช้กาวติดกัน ใช้กาวจับมาติดกัน มันหายก็หายเลย นะ แต่ก็ใหญ่อยู่ผ่าสองที่ เอาเนื้อไปตัดตัดไปดูที่ไปตรวจดูที่หนึ่ง นะ ตอนนี้ก็มีแต่ดอกไม้นะภาพมัน ไม่มี แต่ก็สวยงามดีเนี่ย สวยงามสดใส เอาเนี่ยดอกนี้ มา จะให้ดูสวยๆ เขา น้ำ เขาพาพาตรงเนี้ยมาถึงขนาดเนี้ยนิ้วหนึ่งได้เออ พาแล้วก็เอาสีใส่ไปในถังน้ำแล้วเขาก็ แล้วมันก็ดูดขึ้นมาเนี่ยดูดขึ้นมากระจายขึ้นมาเป็นสีสีนะ เนี่ย เราก็คงทำได้แหละ แต่รู้มาอย่างนี้ไง สิ เหลืองม่วง ของเก่าคงเป็นสีเหลืองป้าว่านะ ป้าว่ามันคงเป็นสีเหลือง นะ ก็สวยงาม เขาคงไม่ทำบ่อยหรอกทำตอนเนี้ย อันที่คนไทยมาให้ ให้เมื่อกี้เนี่ยมาเยี่ยม ยืนอยู่หน้าบ้านผมไม่เข้าบ้านเขาทำงาน เขาก็กลัวกลัวจะมาติดเราไงเพราะเขาทำงานเขาไม่กล้าเข้าบ้าน เขาป้าก็อยู่บ้านนะทุกวัน วันนี้ยังดีไอ้เนี่ยดีกว่าตอนนั้น มันมันป่วยเป็นพักๆอ่ะเป็นพักๆมันจะเวียนหัวงงหัวอะไรอย่างเงี้ย อืม เท่านี้นะ มาให้เจอหน้าอืมได้คุยบ้างอะไรบ้างแก้เหงา นะ ถ้าไอเนี่ยถ้าดูป้าแล้วก็ติดตามป้าด้วยนะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ป้าด้วยนะแล้วก็กดกระดิ่งด้วยกดกระดิ่งนี่สำคัญมากเพราะว่าเราจะได้เจอกันอีกคลิปหน้าไง ถ้าถ้ากดกระดิ่งไว้อะเดี๋ยวพอป้าทำคลิปใหม่มันก็จะเด้งขึ้นไป กดไลค์กดแชร์ให้ป้าจะได้มี เยอะๆกดกด subscribe ให้ป้าด้วยนะป้าก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่หรอกตอนนี้ต้องเรียนรู้ไป อืม เพราะว่าบางทีมันขึ้นมาเป็นภาษาอังกฤษนะป้าอ่านไม่ออกไง บ๊ายบาย ขอบใจทุกคนนะที่ติดตามป้า บาย